สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับวันนี้มีคดีดังครับ มีข่าวด่วนมีคดีดังนะครับกรณีที่ว่าพ่อ ฆ่าเด็ก 2-3 ขวบนะฮะฆ่าตายเสร็จแล้วปุ๊บ เอาไปฝังดินทำปกปิดการกระทำความผิดของตัวเอง นะครับซึ่งการกระทำนี้ก็ไม่รู้ว่าจะโดนข้อหาอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตายหรือฆ่าคนตายโดยเจตนาหรือไตร่ตรองอะไรก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับแต่ที่สำคัญนะครับการที่ว่าเราไปกระทำความผิดแล้วฆ่าลูกตายแล้วนะครับแล้วก็เอาไปฝังดินหรือว่าไปทำลายหลักฐานปิดบังสาเหตุการตายเนี่ย คดีพวกนี้โทษมันหนักแล้วเราจะมาหงายการ์ดแล้วจะอ้างว่าเราบ้า เป็นโรคจิตจิตบกพร่อง นะบังคับตนเองไม่ได้ไม่รู้ตัวขณะกระทำความผิด การอ้างแบบนี้มันง่ายเกินไป นะที่ผ่านมาก็มีคดีประเภทนี้ และอ้างว่าบ้าส่วนใหญ่นะครับ ศาลท่านไม่เชื่อครับ นะเพราะว่างั้นต่อไปว่าฆ่าคนตายก็อ้างว่ากูนี่บ้านะ มีใบ รับรองแพทย์มีอะไรต่างๆนะก็หลุดคดีไปออกมาก็เป็นไงมาฆ่าคนทำร้ายคนต่อไปไม่ได้ครับนะครับถึงแม้ว่ากฎหมายเนี่ยจะบอกว่า นะถ้าเกิดเราก็ทำความผิดในขณะที่เรา มีโรคจิตเนี่ยหรือบ้าเนี่ยไม่ต้องรับโทษก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ในขณะกระทำความผิดเนี่ยถึงแม้เราจะเป็นโรคจิตแต่เรารู้ตัวว่าเรากำลังฆ่าคนตาย เรากำลังจะเอาศพไปฝังดินนะถ้าขณะกระทำความผิดเนี่ยรู้ตัวดีเลย แบบนี้อ้างอะไรไม่ได้ครับ นะถ้าฆ่าคนตายก็ประหารนะพูดง่ายรับสารภาพอาจจะตลอดชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ นะถ้าส่วนตัวผมเนี่ยถึงแม้จะอ้างว่าเป็นผู้ป่วย นะไม่ได้กินยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอ้างยาก นะถึงแม้จะบ้าจริงโรคจิตจริงแต่ต้องดูว่าขณะกระทำความผิดรู้ตัวไหม นะผมเชื่อว่ารู้ตัวเพราะฉะนั้นคดีนี้เชื่อว่าศาลก็ลงโทษสถานหนักครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ